ต้องไม่ค่อย มักบรรยากาศ
พลาดสิล่ะ
มาทางโค้งไป
เชียงใหม่
ไปเชียงใหม่อำเภอหยังเอ่ยที่บ่แอวไปนะ
เชียงใหม่ค่ะ แต่เขาทรงมันบ่ไป
สามร้อยโค้งพุ่นน่ะ
เน้นมันค่ะ เป็นตะไป
บ่มีเสาได้แถวนี้ดิ
เออให้ได้พอเอา
แถวนี้บ่มีเสาได้ดิ
บ่มีเสาแต่มีต้นไม้แทน
ทางไปก็แบบนี้แหละสุยกับบาตี
ทางขึ้นภูสิงห์
จ้า
โอ้ยงามงาม นี่บ่ผู้สิงนี่บ่งาม
พี่พี่พี่โอ้ย
อุ้ยช่วยตั้งตั้งมาช่วยตั้ง
ปวดแล้วสาวเสียหลายอ่ะเฮ้ยมันบ่ไปมันต้อง
บ่บ่เห็น
โอ้มันเป็นพวก
เป็นผู้ลงกล่องบ่ได้
แสดงว่า
บ่ได้
เคยมาขี่รถปิกอัพมาขึ้นทางหลังทายยังทายดี
เอ๊ะ
นั่นน่ะ
นี่นะครั้งแรก
โอ้น้ำไหลลงมาน้ำไหลลงมา
ยามสิเป็นน้ำไหลลงมา
เอามาแล้วเขามาแล้ว
น้ำไหลลงมา จากมันร้อนน้ำไหลลงมา
เดี๋ยวไปไล่
อันคนบ้านเฮาบ่ค่อยมาเที่ยวแต่ว่าคนทางจังหวัดอื่นเขาเจ้ามาอยู่
เดี๋ยวไปไล่สด
เออทำไมไม่อยากมา
แบบบ่จักนะ
อำนาจ
บ่จักว่ามีแนวนี้นะแบบว่าเคยเห็นแต่สมัยโบราณว่าภูสิงห์ภูสิงห์
อืม
คำว่าสมัยตะกี้คำว่าภูสิงห์นี่คือพวกคอมมิวนิสต์อยู่นี่นะ บัดนี้พอดีเขาจะ
แม่เขาไปเที่ยวอยู่บ่อนไก่เมียก็ยังไม่ไปนี่ก็งาม
เออขึ้นไป
มโนร่มก็แค่นั้นแหละมิตรพญานาคดูพญาโนร่มก็ได้
พุ่นน่ะ อันนี้เอารถขึ้นเองได้บ่ต้องมาขี่รถเขา
เออเดี๋ยวไปทาจอบที่รถเขาใหญ่ๆใหญ่ๆอันนี้ยังดีจัง
<laughs> เออ
ถ้าอยากเฮ็ดท่าใดก็ได้ คอยไปพ่อ
ทางขึ้นงามบ่ภูเราลมบ่
เออ
ทางขึ้นแบบงามเลย
เออทางก็คืองามพ่ออย่าไปแห้งคอยวิวไปเรื่อยๆ
เอ้ยคือ
งามเรียบ
จะแห้งในเกียร์สอง
<laughs>
ใส่เกียร์สูงไปบ่ได้เลย รถขึ้นบ่ได้
มาเด้อจ้าเด้อ เห็นมากค่ะ
นี่นะ
ไปจะพาทายรูปพยายามมาหมวกขึ้นจากนาเด้อบ้านเนี่ย
อ่าขณะนี้
จ้า จ้าหันกล้องมานี่
ท่านประธานหัวหน้ากลุ่มแจกนางฟ้าเด้อค่ะเด้อพา
พุ่นเพิ่นอยู่พุ่น
กล้องมานี่จ้า
น้องๆมาเที่ยวภูสิงห์เด้อค่ะเด้อภูสิงห์
หันกล้องมานี่ค่ะ
เออ
อำนาจเจริญของเฮากับบ่ได้ด้อยจากจังหวัดอื่นๆ มีแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามนะคะ
เอากูระบอกว่า เฮ้ยมึงเห็นกูอยู่ปะ
มีแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงาม
เฮ้ย กูบอกกูเลยโยสัน
บ่ฮ้อนเด้อค่ะเด้อเป็นอยู่ทางนี้มัน
เออสบายดีค่ะ
เย็น
มากเย็นมากโอ้จังหวัดอำนาจเขียวมาก
เออ อัน
ไม่ไหน
ถึงแม้ว่าจะ
ไปย่างเลยที่อะไรอยู่แต่หม่องเก่าหลาย
จะแดดร้อนแต่อากาศมันเย็นค่ะสบายค่ะสบายมาทางด้านนี้นะคะ
ย่างไปมุ่ง
อ่าลง
ขอเชิญพี่น้องบ้านเฮาหรือว่าอื่นๆมาตรงนี้นะคะ
เขาสิแอคค่ะอย่างเดียว
แหล่งท่องเที่ยวภูสิงห์ โอ้ หน่อไม้ก็หลายเด้อค่ะเด้อหน่อไม้กอไผ่กอผาหลายนะ
เบิ่งบรรยากาศวิวเรื่องพุ่น
บรรยากาศหูยสวยเลยบ่เคยมาจากเทือนี่แหละเป็นครั้งแรกในชีวิตเด้อค่ะเด้อ คุณค่ะงามงาม
ไปย่างลงไปหุ่นไปลัดขึ้นน้ำเบิ่นบุญ
ว้าวว้าวว้าว มีทหารพร้อมเออ สิ่งที่มากอีนี้คือมีทหารพร้อมนะ
นี่ทหาร
มีทหารด้วย
ทหารรอรอ
ทหารรอรอแบกใหม่ขยันค่ะ ไปทางไหนค่ะบาทนี่
เอ้ยลงนี่ละ
ลงไปบดไปปลาบนน้ำมันนี่กระตาน่ะน้ำมันนี่
ไอ้พี่บอก ไปใช้
บนลงไปน้ำปลาใหม่
หุ่นไปน้ำทางหุ่นเขามีทางอย่างอยู่
ไปน้ำทางขุนตัวไปหยังปลาใหม่มามามา สิซ่อนสิส่วนส่วนไปเที่ยวนะคะเด้อมากับกลุ่ม กลุ่มประธานของกลุ่มนางฟ้าเด้อค่ะเด้อเพิ่นได้ นำทีมของลูกน้องเมื่อนี้มาชมเที่ยวมาบ้านนี้
ว่านี่ผ้าฟอนจากแดดอยู่
เที่ยวค่ะ
ฟ้า ว่านี่ผ้าฟอนแง่ฟอนแง่นอยู่
เออเมื่อนี้เมื่อนี้ประธานประธานนำเที่ยวนะคะเด้อ
บ่หนาวเด้มื้อนี้บ่หนาว
วันนี้เย็นมากเลยค่ะ
เย็นเย็นเย็นค่ะ
ถึงแดดจะร้อนแต่ไม่ร้อนใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
เยี่ยมมาก
ค่ะเยี่ยมค่ะ
มาเลยค่ะมาเลยมาเลย
มาเยี่ยมขอเชิญมาเยี่ยมแม่อำนาจด้วยนะคะเด้อสถานที่เที่ยว
พอใจ พอใจหลาย คนเที่ยวนี่ผู้ใดบ่มีอ่ะอะไรวาสนากับบ่ได้มาเด้อ
ไม่หาว่าได้แต่เกียรติเนี่ย
<laughs> ส่วนแล้วส่วนอีกบ่มาแหม ถ้ามามันก็สิจมละบ่เป็นเฮาดอก
เอาวิวงามงาม มามามาให้มันทันหมู่เพิ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนมา เอากันก่อน มาช่วยมา
ลงมันคือยังไว้เด้อ
เอ อ
ลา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 
ลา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 
จะไปอยู่ด้านหน้าจะก็ไปอยู่ด้านหน้าจังสิงาม
บ่สิส่งไปเวลา บ่บ่สะท้อนแสง
พี่ย้อนแสง
อะไรเนี่ย
สอนแสง
พี่โดยบ่เดียวเนี่ย
วิดีโอ
มาค่ะมาค่ะเชิญชมจังหวัดอำนาจเจริญของเฮาเด้อค่ะเด้อสวย
สวยงามสวยงาม
ถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนแต่อยู่บนเขาสูงสุดของอำนาจเจริญนี่ก็บ่ร้อนมีอากาศที่เย็นและร่มรื่นเด้อค่ะเด้อ
เย็นดี
ถึงว่าอากาศร้อนๆแต่มันก็มาถึงจุดนี้แล้ว มันก็เย็นสบายในความรู้สึกเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันสูงที่สุดในจังหวัดอำนาจเจริญของเรานะคะ บ่เมื่อยเลยเหมือนรู้สึกว่าเมื่อยแต่ว่าบ่เมื่อย
คนละม้วนคนละวง
ข่อยก็บ่เมื่อยเนาะ
เบิ่งหน้ากันดีนะ โอ้ยไป
ไม่ได้ช่วย
ไป อันนี้กบ ไป แต่ธรรมศาสตร์หลายเตี้ย
แบบว่าคอยคอยแบบว่าเห็นแบบอากาศแบบว่าดีๆมันก็
เออ
ทีมงานไม่ไม่
ไปแล้วแล้วแล้ว
ทีมงาน กลุ่มนางฟ้านะคะเด้อเมื่อนี้ท่านประธานได้พาอ่าน้องๆเที่ยวในจังหวัดอำนาจเจริญของเฮานี่ล่ะรู้สึก
เยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ไป
ภูมิใจนะคะ
เยี่ยม เอาว่าเขาไปย่าพวกเขาเหงือกเขา โอ้ยไปพ่อพายให้
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาก่อน
ไปถ่ายมันน้ำพุ่ง
ไปเอาภูสิงห์อะไรมันก่อน เออไปน้ำสองลิงกันนะพัดลมเฮ็ดควายไม่ช่วย
สวย สวยค่ะสวยดูสิคะสวยค่ะสวย
คุณเอาวิวเหรอวิวหมดแน่นอนเลย
แม่แม่เลย ไม่ต้องขี่รถไปไกลนะคะเด้ออำนาจเจริญเฮากะสวยงามคือกันค่ะ
บ่ต้องย่านนั้นบ่ต้องย่านลมนะคะมันมีหัวอยู่
ถึงเราจะเหนื่อยแต่เราก็คุ้มค่า อุ้ยน้องใหม่ก็หลาย
<laughs> เขาบ่ให้หาได้หน่อไม้
เอาบอกเขาสวนบอก
อืม
ห้ามจับ
อุทยานแห่งชาติเลย
บอก
เดี๋ยวถูกจับนะ
เดี๋ยวโดนทหารจับ
ดูสิคะ สวยจังเลยค่ะ ไม่รู้ว่าเป็นจุดไหนของอำนาจเจริญของเฮาเด้อค่ะเด้อบ่ฮู้ว่าจุดใดจุดใด
บ้านเฮาอยู่ไสล่ะบ้านเฮา
บ้านเฮากะบ่ฮู้ว่าอยู่ตรงไหนตรงนี้
อยู่แถวพุ่นล่ะ
มาทางอยู่คนเพอลือแบบนี้
อ่ายกเพื่อลือแต่ว่าเฮาก็ขี่รถบ่ไกลเนาะค่ะเนาะใช้เวลาการขี่รถก็บ่ไกลแต่ว่ามันก็สวยคุ้มค่า
ตุ้ยใส่จุดอ่าผู้สิงผู้สิง จะเอาคนละมุมอยู่พินจับไปคนละอันพี่พี่จะมาผู้
ฮะ
อยู่ไสเด้
ขณะนี้อยู่ภูสิงห์ค่ะ เป็นภูเขาที่สูงที่สุดในจังหวัดอำนาจเจริญ
เขต
อ่าย่าง
อยากให้คนในจังหวัดอำนาจเจริญของเฮาให้มาเที่ยวที่ภูสิงห์ล่าสุดเด้อค่ะเด้อสูงที่สุดเลย
เบาเล่าเลยนะมา
เอาย่างสะพานมา
ท่องเที่ยวขึ้นทางนี้เด้อค่ะเด้อ
ไป ไป
เชิญชมได้ค่ะ ธรรมศาสตร์สวยหรูค่ะ
อยู่พิน การจะตก
จ๋า
พี่อยู่จังสิเป็นยังไงเนี่ย
สวยจ้ะ
ไม่
อ่ะย่างไป
นี่เด้อค่ะเด้อ
ไปกัน
สวยค่ะที่จังหวัดอำนาจเจริญของเฮา โอ้ยดูสิคะ
กาจะตกกรุณารักษา
สวยค่ะสวยเลยค่ะ
เย็นดีอยู่บ่เดียวนี่
เย็นดีอยู่ค่ะอู้รู้สึกว่าร่มรื่น มันสิบ่ฮ้อนน่ะนะคะ
เอาพ่อทีเดียว
มันสิบ่ฮ้อนขึ้นมาในนี้เย็นไปเบิดเลย
ไม่ต้องไปไกลนะคะ คนอำนาจค่ะ
อ้าว
ค่ะ โอ้สบายสบาย
ย่างไปเรื่อยๆย่างไปฮอดพุ่นเลยย่างไปเรื่อย
มารับคุณไปขึ้นเลยค่ะเด้อสวย
ตามสะพานไปเลย เอา
อ่านี่นะ
ย่างไปอีกจักหน่อยก่อนตามสะพานไปหม้อง
เที่ยวนะคะ
อ่านักท่องเที่ยวมาจากกรุงเทพ เอาอีกแล้ว
ค่ะ
คนแมนออกสักกว่าเนี่ย
สวยเลยค่ะ มาเด้อค่ะเด้อคนจังหวัดอำนาจเจริญ สวยงามอย่ามองขามจังหวัดอำนาจเจริญของเฮาเด้อค่ะเด้อ สวยค่ะสวย
บอกกันแล้วตอนเช้า
บอ บอล่าหลังของจังหวัดอื่นเด้อค่ะเด้อ
คนไทยหน้าไม่หันหน้ามาเออ หันหน้ามาพี่
อุ้ยเห็นไปด้วย ตรงนั้นสวย
อ่ะถ่ายเลยถ่ายแล้วช่วย
ดูสิคะตรงนั้นสวยค่ะ
ได้ได้
อำนาจเจริญของเรา ดีนะคะเด้อ
ได้
ไม่แพ้จังหวัดอื่นค่ะ
เออนักท่องเที่ยว โอ้โหนี่
เคยไปน้ำแน่จะเฝ้าจะไปพูนจะไปพูนไปทางไหนจังจะไปได้
ให้บักกะโหลก่อนบักกะโหลให้สุดก่อนบักกะโหล
หุ่นไปลงซื้อหุ่นละหุ่น
คอยสิไปหัน
เออไปลงหุ่น
คอยไปพูนคอยสิไปพูน
โอ้ไปที่ไป
ลงพูดลงบ่ได้